สวัสดีค่ะ กลับมากันอีกครั้งกับร้านหทัยฟิชชิ่งSukhumvit 85 นะคะ ตามสัญญานะคะ เมื่อกี้แกะกล่องทำ teaser เบาๆรอบตัวนะไปแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมารีวิวเจ้า อาบูกาเซียนะคะ รอกหยดน้ำขวัญใจมวลมหาประชาชนนะคะ กับ Generation 4 นะคะ Generation 4 แล้วนะ เป็นใหม่ล่าสุดแล้วนะคะ ไม่มีใหม่ไปกว่านี้แล้วนะ ในปี 2021 นี้นะคะ เจ้าตัวนี้ใหม่กว่าตัวสีขาวอีกนะคะ สีขาวก็จะเป็นตัว Gen 3 ตัวนี้เป็น Gen 4 ดำล้วนนะคะ หนูว่ามันสวยกว่า ตัวเก่านะ ที่หนูเคยรีวิวตัวสีขาวมันจะเป็นแบบ body เขาจะตุยๆหน่อยนี่แต่อันเนี้ยมันเป็นทรง slim นะคะ เพราะว่า รอกกับคันเบ็ดสมัยใหม่อ่ะเขาต้องจัดให้มัน match กันนะคะ คันเบ็ดสมัยใหม่เนี่ยมันเป็นทรง slim ต่อให้มันเป็น weight 12 25เนี่ยคันเขาก็จะแบบโคนคันมันจะบ้องนิดเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะพอเวลาไปประกบคู่กับรอกดูแพงๆเนี่ยเขาก็จะหาให้มันแบบประกบปุ๊บแนบไปกับคันเบ็ดนะคะ แนบไปกับคันเบ็ด ทีเนี้ยมันก็จะหล่อล่ำขึ้นมาทันทีนะคะ มันน่าสะใจตรงที่รอกกับคันเพียวๆแต่อัดปลาไซส์7ไซส์8ไซส์9กิโลได้นะคะ เดี๋ยวหนูจะมารีวิวทีละตัวแล้วกันเนาะว่าเจ้า2ตัวนี้นะคะ เหมาะกับใครนะคะ แต่ต้องขอบอกก่อนนะคะว่า คนที่ถนัดซ้ายเท่านั้นนะคะ ดูต่อได้เลยนะคะ ส่วนถนัดขวาเสียใจด้วยนะคะ เพราะว่ามันไม่มีมานะคะ รอบที่แล้วนี่ซ้ายจะหมดไวมาก เพราะว่าลูกค้าหลายคนเขาตีรอกมือขวา ตีถือคันเบ็ดมือขวาใช่ไหมคะ ตีปึ๊บ แล้วเราก็หมุนซ้ายได้เลยนะคะ อันนี้แล้วแต่คนถนัดนะคะ วันนี้เราก็จะขอรีวิวเจ้ารอกตีเหยื่อปลอมที่ ซื้อครั้งเดียวน่าจะอยู่กับเราอย่างน้อย 5-10 ปีนะคะ ส่งต่อให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้แน่นอนนะคะมาดูกันดีกว่าว่าเจ้า2ตัวนี้ต่างกันยังไงนะคะ ฟังคลิปให้จบนะคะ แล้วจะหมดคำถามเรื่องที่ว่าพี่ตัวไหนดีกว่ากันนะคะ ราคาแพงกว่าไม่ได้หมายความว่าดีเสมอไปนะคะ มันดีถ้ามันเหมาะกับโจทย์การที่เราเล่นงานแนวไหนนะคะ ฟังให้จบก่อนนะคะ ในคลิปนี้เราจะบอกรายละเอียดหลักๆสำหรับนักตกปลานะคะ นักตกปลามือใหม่แนะนำให้ฟังเลยนะคะ เพราะ พี่เจอคำถามประมาณนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะคะ อาจจะยาวนิดนึงนะ มาเรามาขอเริ่มกันจากรอกน้องเล็กนะคะ จะบอกว่าน้องเล็กไหม ให้แยกแบบนี้ดีกว่านะคะว่าตามการใช้งานของเราเนี่ย เหมาะที่จะ เล่นกับคัน weight ไหน อย่างเช่นลูกค้าเนี่ยนิยมใส่คัน weight 87 นะคะ หรือ 62 นะคะ หนูแนะนำ ให้จัดเจ้า Abu Black Max 4 นะคะ นี่เจ้า Abu Black Max 4 นะคะ ทรงเดียวกัน body เดียวกันนะคะ แต่จุดแตกต่างก็คือ เกียร์เขาจะเป็นรอบ 6 นะคะ เกียร์รอบ 6 เนี่ยดียังไงรู้ไหมคะ มันเหมาะสำหรับลูกค้าที่ตีเหยื่อน้ำหนักเบานะคะ พวก 3 กรัม 4 กรัม 5 กรัมนะคะ ใส่สาย PE 1.8 นะคะ PE 1 อย่างเงี้ย 1.5 นะคะ ลูกค้าที่เน้นไปทางตีกระสูบเดิน street fishing ตก skipping ตี skipping นะคะ จัดเจ้าตัว Abu Black Max ได้เลยนะคะ จะ match มากนะคะ ใส่กระดี่เหล็กไซส์3 กรัมอย่างเงี้ยแน่ต้องเล่นเจ้าตัวนี้นะคะ ลูกปืนสแตนเลส5 ตลับนะคะ ลื่น ลื่นหัวแตก หนูบอกเลยเขาตีกันหมดหลอดก็เจอมาแล้วนะคะ ถ้าหาที่โล่งๆตีได้นะ ตีหมดหลอดนี่แบบทำกันมาแล้วนะคะ ดีไซน์สวยนะคะ เป็น Gen 4 นะคะ ปี 2021 นะคะ ล่าสุดเลยนะคะ นี่จะเป็นดำแดงนะคะ แล้วแดงของเขาจะเป็นแดงด้านนะคะ ไม่ใช่แดงเงา อันนี้ก็จะสปอร์ตขึ้นอีกระดับหนึ่งนะคะ สปอร์ตขึ้นอีกระดับหนึ่ง ลูกค้าหลาย ๆ คนแบบ เจอเจ้าตัวนี้เข้าไปนี่ ถูกใจกันทุกคนนะคะ มีหน่วงแม่เหล็กของแท้นะคะ ตีง่ายนะคะ นี่รอกใหม่มากอ่ะ จับมาน้ำมันติดมือเลยนะคะ นี่ ตัว ratio ตัวอะไรอย่างเงี้ย ตัวเรียงสายเนี่ย แข็งแรงทนทานนะคะ body สวยเป็นกาไฟเพื่อลดน้ำหนักเบานะ แขนแต่งอย่างเท่นะคะ จับง่าย แล้ว knob เขาเป็น knob ยาง EVA จับแบบ มันไม่นิ่มเละนะคะ มันนิ่มกำลังดีนะคะ แล้วมันก็ไม่ได้แข็งกระด้างนะ เหมาะที่จะเป็นรอกตัวแรกสำหรับน้องๆ หนูๆ ที่ออกตกปลานะคะ สายล่าทั้งหลายแหล่นะคะ เพราะว่าดีไซน์มันอยู่กับเราแน่นอนนะคะ อย่างหล่อนี่พอหมุนด้านข้างนี่คือกรี๊ดเลยนะคะ จริงๆอ่ะหนูอ่ะ ตัดใจเชียร์รุ่นไหนไม่ได้เลยนะคะ ให้เหมาะกับการใช้งานของเราดีกว่า เพราะถ้าถามหนูหนูว่าหนูมันสวยทั้งคู่นะคะแหม Abu Black Max หรือเจ้า Abu B Max 4 นะคะ หมุนซ้ายนะคะ จัดโปรโมชั่นเหมือนเดิมนะคะ จาก 2,990 นะคะ ตัวนี้ราคา ยังได้ราคาโปรล็อตนี้อยู่ที่ 2,190 นะคะ ก็คือแพงกว่ารุ่นปี Gen 3 มา 200 บาท โอ้ แต่ว่าได้เรื่องของแต่งนะคะ ได้เรื่องดีไซน์ที่ดีขึ้นนะคะ ได้เรื่องความ slim slim แต่ก็ยังจุสายได้เยอะอยู่นะคะอ่ะเรามาดูสเปคข้างในกันดีกว่านะคะ สเปคเขาก็คือลูกปืนสแตนเลส5บวก1ตลับนะคะ แล้วเป็นลูกปืนสแตนเลสแท้นะคะ บอกก่อนนะ อย่าเอาไปเทียบกับลูกปืนจีนนะคะ ที่อัดมาแบบตัว500กว่าบาทอัดลูกปืนมา11ลูกอะไรอย่างเงี้ย อย่าไปเทียบกันนะคะ มันคนละแบบกันนะคะ มันคนละแบบกันนะคะ แต่ถ้าไม่เชื่อก็ลองซื้อมาตีดูนะคะ ว่าตียังไงให้ไม่ฟู่สำหรับพวกนั้นนะคะ แต่ถ้าเจ้าอาบูเนี่ย ระบบมันเป็นระบบที่แบบเขาพัฒนามาเป็นระยะเวลายาวนานนะคะ พูดถึงระบบตัวหน่วงเนาะมันจะตีง่ายนะคะ เสถียรนะคะ แล้วก็ปรับได้จริงนะคะ ลูกค้าหลายคนถามมาว่า เฮ้ยพี่รอบ6กับรอบ7เนี่ย ผมจะซื้ออะไรดีโจทย์นี้จะเป็นโจทย์ที่อีกหลาย ๆ คนมือใหม่จะงงนิดนึงนะคะ อย่าเพิ่งงงนะคะ ค่อยๆฟังคลิปนี้นะคะ รอบเกียร์6เนี่ยเขาทำมาเพื่อให้เราตีเหยื่อน้ำหนักเบาได้ แล้วหมุนมาเนี่ยจะไม่กินแรงนะคะ ข้อดีของมันก็คือตีเหยื่อเบาได้นะคะ แล้วอีกข้อดีของเขาก็คือ เวลาเราหมุนเนี่ยก็คือแขนหมุน1รอบ spool อ่ะเขาหมุน6รอบนะคะไอ้ 4.1 เนี่ยไม่ต้องไปสนใจนะเอางี้หมุนแขนรอก1รอบ spool เนี่ยเขาหมุนเท่ากับ6รอบนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้เหมือนกับว่า ขนาดการกอกลับเนี่ยการความเร็วในการกอกลับเนี่ยกำลังดีนะคะเหมือนเราเหยียบรถเนี่ยที่คันเร่งเนี่ย พอดีพอดีนะคะทำให้เหยื่อมันไม่กลับมาไวจนเกินไปเนาะเพราะว่า เวลาเราเล่นพวกแนว street fishing อ่ะพื้นที่ตีมันก็ไม่ได้เยอะนะคะพื้นที่ตีก็ไม่ได้เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะต้องให้ match กับการใช้งานของเรานะคะแต่ถามว่าถ้าเกิดเจอเจ้าชะโดไซส์6ไซส์7กิโลรอกมันถึงขั้นระเบิดตึงตังกระเด็นกระดอนออกมาไหมไม่นะคะอัดได้เหมือนกัน อัดได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหนูแค่บอกโจทย์หลักๆที่ลูกค้ากำหนดมาก่อนนะคะว่าเฮ้ยพี่ผม ออกตกกระพงบ่ออย่างเดียวเลยแล้วงบผมก็ประหยัดนะครับผมอยากได้รอกจีนตัวละเท่านี้นะครับแต่ถ้าผมเพิ่มอีกแค่300ผมจะได้รอก อาบูนะครับซึ่งขายต่อได้ราคากว่าอันนี้ก็จะเป็นอีกแง่มุมหนึ่งนะคะกำลังเบรกอยู่ที่6กิโลนะคะซึ่งถือว่าสูงนะ รอกชิมาโน่นี่เขาให้กำลังเบรกเต็มที่ก็4โลนะคะแต่อาบูนี่ให้6กิโลนะคะส่วนถ้าใครอยากได้เบรกหนักกว่านี้ ไปดูเจ้าโปรแม็กนะคะแสดงว่าคุณเป็นสายใหญ่นะคะใส่พวกคัน weight ใหญ่ๆ น้ำหนักรอกเพียง200กรัมนะคะกับเจ้า Black Max 4นะคะน้ำหนักรอกเพียง200กรัมนะคะจุสายส่วนใหญ่จะจุสายถ้าเป็น PE เนี่ย PE 3ได้100เมตรนะคะซึ่งถือว่าเยอะนะ เพราะฉะนั้นตอบโจทย์ลูกค้าที่ใส่สาย PE 1.5 อยากจะใส่200เมตรจัดเต็มไปเลยจ้ะถ้าใส่ PE 2หนูแนะนำว่าได้150เมตรนะคะก็คงไม่มีใครตกปลาช่อนให้มันลากไปพันนู่นพันนี่แบบเป็น 50-60 เมตรแน่นอนนะคะดีไซน์สวยจริงๆนะคะนี่ ตรงนี้เขาแอบแบบเป็น Kevlar นิดนึงนะคะโหหล่อจริงๆนะคะหล่อจริงๆมาต่อกันนะคะเมื่อกี้ลูกค้าเข้านะคะรอกเบสเนี่ยต้องเลือกมาเลยนะคะว่าจะหมุนซ้ายหรือหมุนขวานะคะอันนี้หนูก็ตอบให้ลูกค้าไม่ได้นะอย่างบางคนเนี่ยถนัด ตีเบ็ดเนี่ยมือขวาแล้วก็กอเลยปึ๊บนี่ free spool ลงเหยื่อลงปึ๊บกอได้เลยปึ๊บนะคะ ก็แล้วแต่คนถนัดนะคะส่วนเราจะเปิด ฝา นี่ใช้ตรงนี้นะคะเห็นเดือยสีแดงนี่ไหมคะเอาเล็บจิกลงไปนะคะแล้วก็ดัน ดึงออก ดึงหาตัวแล้วบิดตรงนี้ลงนะคะ รอกใหม่มันจะค่อนข้างลื่นนะคะน้ำมันนี่แบบมาใหม่ๆก็จะเป็นอย่างนี้นะคะซึ่งมันดีนะคะมันทำให้อายุการใช้งานของ ลูกปืนของเฟืองเนี่ยยาวนานนะคะ ไม่ออกแฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ โอเคนะคะอ่ะเราดึงขึ้นเราดึงออกนะคะแล้วก็บิดขึ้นนะคะพอดีเล็บหนูสั้นนะคะ อ่ะเปิดมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเป็นลูกปืนของแท้นะคะ spool เป็นแบบนี้นะคะเป็น spool สีแดงด้านโคตรหล่อนะคะ เวลาเราใส่เข้าไปนะคะก็ดันให้สุดนะคะดันให้สุดแล้วก็จับเดือยลง จับเดือยนะคะแล้วก็ดันเข้ามุมเฉยๆนะคะ เดี๋ยวนะ ลื่นจริงๆนะเนี่ย อึ๊สแน่เหมือนเดิมนะคะเอาออกยังไงก็ต้องเอาเข้าอย่างนั้นนะคะได้แล้ว easy นะคะแต่ขอนิดเดียวนะคะน้องๆหนูๆไม่ต้องไปแกะอย่างนี้ตรงข้างตลิ่งนะคะเจอมาแล้วนะอารมณ์แบบไปอวดเพื่อนข้างตลิ่งนะคะแงะเสร็จปุ๊บไอ้นี่กระเด็นตกน้ำไปเรียบร้อยนะคะเสียเงินนะคะเสียเงินนะคะเขาไม่ได้มีประกันตรงชิ้นส่วนนี้ให้ฟรีนะคะต้องเสียเงินซื้อนะคะแต่ว่าจะได้ลดราคาให้โอเคถ้าถามหนูนะตัว Black Max เนี่ยสำหรับลูกค้าที่เน้นไปทางตีพวก กบยางกบกระโดดนิดหน่อยที่ไม่ได้ต้องการ speed สูงนะคะแล้วก็เล่นเป็นพวกเหยื่อใต้น้ำบางๆพวก minnow กระดี่เหล็กไซส์เล็กอะไรอย่างเงี้ย นะคะแต่ถ้าถามว่าในราคาเนี้ยจะไปตีแบบกระดี่ที่มันแบบไซส์กรัมเดียวออกไหมครับพี่ หนูบอกตรงๆนะคะ หนูซื้อตัวละ 7,000 กว่าบาทมันก็ตีไม่ออกนะคะมันไม่ใช่ขนาดนั้นนะถ้าเราจะไปตีพวกกระดี่ไซส์กรัมเดียวแนะนำให้ซื้อ spinning นะคะอย่าไปเล่น bait นะคะเพราะไม่งั้นเราจะต้องเพิ่มเงินขึ้นไปเรื่อยๆอีกเยอะมากเลยซึ่งมันแบบเกินความจำเป็นนะคะแต่ถ้าใครมีงบอยากจะเล่นตามนั้นก็ได้ไม่ผิดนะคะอยู่ที่เรานะคะอันนี้แนะนำเป็นความรู้สำหรับลูกค้ามือใหม่เด็กๆทั้งหลายแหล่นะคะและดาวเป็นแบบดาวงุ้มนะคะโคตรหล่อนะคะงุ้มเข้านะคะ เท่ดีนะคะเกิดต่อไปอยากจะใส่แขนตรงแขนแต่งซื้อแต่งนะคะ อ่ะให้ดูนิดนึงนะคะใส่กับเจ้าตัวนี้ก็ได้นะคะราคา 1,390 บาทเป็นของแบรนด์ BPO นะคะมันสวยดีนะคะ หล่อมากนะคะหล่อมากนะนี่ก็แยกไว้ให้ดูนะคะ จบไปแล้วนะคะกับเจ้า Abu Black Max 4นะคะ Black Max 4เนี่ยหนูแนะนำให้ใส่กับคันเบ็ด weight 6-12 3-8 ก็พอได้นะคะแต่ถ้าเอาสวยๆอ่ะ4-10 6-12 8-17 หรือ 10-20 นะคะไม่ผิดนะคะใส่ได้หมดนะคะอยู่ที่เราที่เหลือก็ อยู่ที่เราแล้วนะคะ มันก็สวย แต่อย่าเพิ่งหลงรักเจ้าตัวนี้นะคะเพราะเรายังมีพี่เบิ้มของเขาอยู่ชื่อพี่เบิ้มแต่จริงๆมันไม่ได้เบิ้มอะไรเลยนะคะตัวมันก็เท่ากันนะคะ แต่มันมาเบิ้มภายในคือ Abu Pro Max 4นะคะหมุนซ้ายนะคะสีดำดุดำดุนะคะซึ่งถ้าถามหนูนะหมุนด้านเนี้ยมันเหมือนกับ Daiwa Tatula SW เลยนะคะแต่เจ้าตัวนั้นอยู่4เกือบ 5,000 นะคะแต่เจ้าตัวเนี้ยอยู่แค่2790จาก 3,190 นะคะก็ถามหนูว่ามันตอบโจทย์สำหรับคนงบประหยัดที่อยากอัดชะโดไซส์ใหญ่ อัดงานใหญ่ๆใส่คัน weight 10 20 12 25 15 30หรือที่เจอคู่ของเขาก็คือคัน G Max Weight 20 40 นะคะถ้าใครยังไม่เคยเห็นเจ้าคัน G Max Weight 20 40 ซึ่งหนูว่ามันเป็นคันตีปลอมที่ weight หนักที่สุดเท่าที่หนูเคยเจอมาแล้วนะคะแต่ด้ามโคนคันเขาเข้านิ้วก้อย พอเวลาประกบปุ๊บมันจะเป็นชุดที่แบบโคตรหล่อ นะ ชุดอุปกรณ์ดีๆต้องเล็กนะคะเล็ก เล็ก slim อัดโหดๆได้นี่คือหล่อล่ำนะคะ body ก็จะไม่ต่างกันนะคะตัว body เท่ากันนะคะหมายถึงโครงรอกนะคะเท่ากันกับ Black Max นะคะที่แตกต่างก็คือขีบสีกับรอบเกียร์นะคะแล้วก็ เพิ่มกำลังเบรกมาให้นะคะอันเนี้ยจะเป็นรอบเกียร์7นะคะ มาเปิดให้ดูเลยนะคะรอบเกียร์7ต่อ1นะคะก็คือหมุนมือหมุนรอก1ครั้งเนี่ย spool หมุน7รอบนะคะก็จะสูงกว่าเจ้าตัวสีแดงเมื่อกี้หน่อยนะคะเพื่อเอาไว้ match สำหรับลูกค้าที่เล่นพวกเหยื่อดำลึกลิ้นใหญ่ๆนะคะพวกลิตโต้ทั้งหลายแหล่เหยื่อ minnow ที่มันลิ้นใหญ่ๆเนี่ยมันจะกินแรงเราเยอะนะคะแล้วก็เหยื่อพวกกบกระโดดที่ต้องการ speed สูงๆเวลาเราปั่นเนี่ยกบมันจะตีน้ำปั๊บปั๊บปั๊บมาอย่างเงี้ย ถ้าเกิดรอบเราไม่จัดเราก็ต้องปั่นปุ๊บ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 เหนื่อยนะคะ แล้วก็ปั่นพวก blood bait ที่มันเป็นเหยื่อใบพัดนะคะลูกค้าหลายๆคนเนี่ยก็จะแยกชุดกันอยู่แล้วนะเพราะหนูก็แยกชุดนะคะ ถามว่าไม่มีใช้ได้ไหมใช้ได้ไม่ผิดนะคะถ้าเกิดจะเอาเจ้า Black Max เจ้า Pro Max ตัวนี้รอบ7ไปตีกระดี่ยางไปตีกระดี่เหล็กแล้วไปตีปลายางแล้วอยากจะแค่ action แบบแกล้งตายเราก็ใช้เขี่ยเอานะคะไม่ต้องไปหมุนก็เขี่ยได้มันอยู่ที่เทคนิคของเราด้วยนะคะ อันนี้ไม่ผิดนะอยู่ที่ประสบการณ์การตกปลามันต้อง มีจินตนาการควบคู่นะคะหนูบอกเลยนะว่ามุมเนี้ยมันคือ ทาทูลาแต่ว่าราคาถูกกว่านะคะ แบงค์พันหายไป2ใบนะคะไม่ต้องจ่ายนะคะอ่ะ ตัวนี้ก็ทุกอย่างก็จะเหมือนกับตัวเมื่อกี้นะคะแต่ว่าแตกต่างกันก็คือ3จุดใหญ่ๆที่หนูบอกนะคะดีไซน์สีนะคะจะเป็นสีออกดำเงินนะคะ ซึ่งถ้าถามหนูหนูว่ามันหล่อมากนะคะ หล่อมาก knob เนิบอะไรเหมือนกันนะคะลูกปืนสแตนเลส6ตลับนะคะรอบเกียร์ 7.1 นะคะน้ำหนักรอก เพียง203กรัมนะคะก็จะหนักกว่าเจ้าตัวสีแดงติดเดียวนะคะตัวนั้น200ตัวนี้203กรัมถ้าถามหนูหนูไม่อุ้ยตก ถ้าถามหนูหนูไม่ได้เรียกว่ามันหนักนะเพราะหนูก็ถือว่ารอก ในราคา rate เนี้ย200กว่าเนี่ยมัน200เนี่ยถือว่าเบาเลยนะคะ ถ้าจะเอาเบากว่านี้ก็ต้องมีงบประมาณสัก 7-8 พันนะคะซึ่งก็จะได้อยู่ประมาณ180ซึ่งถ้าถามหนูว่ามันไม่ได้หนักอะไรนะ200กรัมก็ลองไปหาน้ำหนักชั่งดูนะคะว่ารอกเราเท่าไหร่ก็ลองไปถือดูนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องห่วงอาบูเขาคิดมาให้แล้วนะคะ ขายแข่งกับไดว่าชิมาโน่ขนาดนี้จะไปยอมไม่ได้นะคะหล่อจริงๆนะคะแต่มาเฉพาะหมุนซ้ายนะคะกำลังเบรกสูงถึง6กิโลนะคะเจ้าตัวนี้นะคะกำลังเบรกสูงถึง6กิโลนะคะเอ๊ะเมื่อกี้หนูบอกผิดอ๋อขอโทษทีนะคะหนูบอกผิดกำลังเบรกเท่ากันนะเขา6กิโลเหมือนกัน นี่ แล้วก็จุสายได้เท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นข้อแตกต่างของมันก็จะเป็นประมาณนี้คือสีนะคะสี แล้วก็ลูกปืนตัวนี้เยอะกว่า1ตลับนะคะ แล้วก็เกียร์ตัวเกียร์สายเนาะเป็นรอบ7อันนี้เป็นรอบ6นะคะกำลังเบรกเท่ากันนะคะ6กิโลนะคะ ขอโทษที เมื่อก่อนเขาชอบบอกแต่ปอนด์ไง13ปอนด์นะคะ ไม่บอกกำลังแบบเป็นกิโลเนาะ auto เหมือนกันนะคะ กดลงตีเหยื่อเนี่ยเอาล็อกสายนิดหน่อยนะคะ spool วิ่งอยู่ใต้นิ้วเรานะคะสับล็อก auto นะคะ ไม่ต้องไปดันขึ้นอย่างนี้นะคะนี่สับล็อก auto เบรกอยู่นี่ เกิดตีไปปลากินก็หมุนได้เลยนะคะ พร้อมสู้นะคะ พร้อมสู้ ส่วนมาดูความลื่นนะคะโอ้ สุด สุด spool แน่นอนนะคะ ถ้าตีกันดีๆ พื้นที่เยอะๆนะคะ หนูแนะนำนะคะ เจ้าตัวนี้ถ้าเหมาะกับใส่คัน weight Air Gear XT 12 25 ก็หล่อนะ ตัว 7 ฟุตนั่นน่ะ ข้อดีของ spool เกรดดีเนี่ย รอกดีๆเนี่ย มันจะเป็นตรงนี้ นี่หนูให้ดู ถ้าใครมีรอกหยดน้ำอยู่อะค่ะ ลองไปดูของตัวเองนะคะ เกรดถูกกับเกรดแพงเกรดดีเนี่ยมันต่างกันตรงนี้นะคะ การเก็บรายละเอียดของขอบ spool เขาจะเนียนมาก ซึ่งมันจะไม่มีในรอกถูกๆนะคะ เวลาที่เราตีแล้วบางทีสายมันลงไปติดกึบข้างในเนี่ย โอ้โห หนูเจอมากนะคะ ในรอก 4-5 ปีที่แล้วพวกรอกเกรดถูกนะคะ อันนี้ไม่ได้ว่าของถูกไม่ดีนะ มันก็ดี แต่เราก็ต้องรู้งานของเขาว่า มันถูกลงนะคะ เราก็ต้องลดอะไรลงมาบ้างนะ มันจะได้เหมือนกันหมดไม่ได้นะคะ เปิดฝาครอบเหมือนกันนะคะ เกี่ยวตรงนี้ปุ๊บแล้วหมุน เปิดฝาครอบเหมือนกัน นี่ เกี่ยวปุ๊บแล้วดึงออกนะคะ ซึ่ง ง่ายกว่ารุ่นเก่าๆเยอะนะคะ รุ่นเก่าๆมันต้องมาขันน็อตตรงนี้เนี่ยน็อตนะ ง่ายกว่ารุ่นเก่าๆเยอะ แต่ถ้าถามหนูอ่ะไม่ต้องไปเปิดเขาก็ได้นะคะ อันนี้เปิดให้ดูเฉยๆนะคะ ลูกค้าหลายคนชอบถามว่าเอ้ยมันเปิดยังไงครับพี่ แต่ขออย่างเดียวอย่าไปเปิดติดละลิงนะ เวลามันตกเกิดตรงเนี้ยบลึบตกลงไปนะคะ มันก็ตกน้ำไปเลย หล่อจริงๆนะคะ สีเป็นเทา metallic alloy นะคะ สีเดียวกับ Honda City ตัวใหม่เลยนะ โอเค หนูบอกราคาไปแล้วนะคะ รีวิวนี้อาจจะยาวหน่อยนะ เพราะมันต้องค่อยๆพูดนะคะ ถ้าเกิดมีผิดถูกยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เพราะว่า ส่วนใหญ่ก็จะรีวิวตามประสบการณ์พร้อมกับ บอกถึงสเปคนะคะ ประสบการณ์ก็ประสบการณ์จากที่ขายลูกค้ามาเป็น10 ปีนะคะ ก็อาจจะแบบมีเพิ่มตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยนะคะ แต่บางทีคิดแล้วก็รีบพูดนะคะ แล้วมันก็พูดผิดนะคะ ก็อาจจะพลาดไป โอเคจ้า เดี๋ยวเรารีบลงคลิปให้นะคะ เพราะว่าลูกค้ารอกันมาน่าจะเกือบ2 เดือนแล้วนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดใหม่กว่าตัวสีขาวนะคะ หล่อกว่าเยอะนะคะ ตัวสีขาวมันจะตุ๋ยกว่า body อ่ะ ตอนนั้นหนูบอกว่าตัวนั้นสวยสุดแล้วใช่ไหมตอนนี้หนูอยากจะกัดลิ้นตัวเองแล้วบอกใหม่นะคะ ว่าเจ้าตัวนี้แม่งโคตรหล่อทั้งคู่เลย ยิ่งถือยิ่งรู้สึกนะคะ ว่ามันหล่อจริงๆนะคะอ่ะ Abu Black Max 4นะคะ หมุนซ้ายนะคะ ตัวสีแดงดำ 2,190 บาทนะคะ Abu Pro Max 4นะคะ ตัวสีดำล้วนนะคะ สีไทเทเนียมดำนะคะ โคตรหล่อนะคะ 2,790 นะคะ อยากจะให้แบบตัวเนี้ยจริงๆหลายคนจะเห็นชัดแต่ละตัวเนี้ยหลายคนอ่ะอาจจะมองไม่เห็นเหมือนตาหนูเห็นนะคะ เพราะถ้า แสงมันเงามันแบบเนี่ย สีเขาไม่ได้แบบเทาเทากระจอกนะคะพี่เทาแบบเทาโคตร high-end นะคะ โอ้ยอยากจะให้กล้องมันโฟกัส มันก็ดันไปโฟกัสอย่างอื่น อยากจะร้องไห้นะคะ กล้องสมัยนี้ดีจัด เนี่ย อยากจะให้โฟกัสนี่นะคะ น้องเขาก็เบลอ ดีไซน์สวยนะคะ แนะนำนะคะ ลูกค้าหลาย ๆ คนถามว่า พี่ ทำไมถึงแนะนำของราคาหลักนี้ล่ะ จริง ๆ เป็นคนขายของน่าจะใช้ของแพงๆ จริง ๆ เมื่อก่อนก็ใช้แพงนะคะ สมัยนี้ก็ใช้ประมาณพวกนี้เหมือนกัน เพราะว่าขี้เกียจดูแล โอ้ยอยู่แล้วค่ะพี่ อยู่จริง ๆสำหรับลูกค้าที่แบบเอยอยากซื้อชุดหนึ่งที่แบบอยู่กันยาวๆแล้วไม่ต้องไปดูแลรักษาเขาเยอะนะคะ เวลาถือชุด12,000เนี่ยไปตกปลาเนี่ยโอ้โห วางทีเนี่ยโอ๊ยไปกลัวเป็นรอย กลัวกลัวตรงนี้ลงเป็นรอย ตรงนี้ลงเป็นรอยนะ ไม่ใช่ว่าราคานี้เป็นรอยไม่ได้เอ้ยไม่ใช่ว่าราคานี้แบบถูกนะ มันก็ราคาสมเหตุสมผลกับคุณภาพที่ให้มา ถ้าถามหนูหนูเรียกว่าตอบโจทย์ กับคุณภาพ นะคะ แล้วก็ประสบการณ์แบรนด์ของยาวนานของอาบูนะคะ ซึ่งถือว่าทำได้ดีจริง ๆนะคะ ไม่หนีชิมาโน่แล้วก็ไม่หนีไดว่านะคะ เป็นแบรนด์สัญชาติหนึ่งที่หนูบอกว่ามันอยู่คู่กับบ้านเรามายาวนานนะคะ ยิ่งพัฒนายิ่งดีขึ้นนะคะ เราก็สาวกใครก็ลองศึกษาดูนะคะ คุณอาจจะเจอสิ่งที่ดีกว่าในราคาที่ save งบลงนะคะ โอเคค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook HaThaiFishing Sukhumvit 85 ด้วยนะคะ ชอบการรีวิวแนวนี้กันไหมอ่ะ ถ้าชอบก็ แจ้งกันที่ แจ้งไว้ที่ใต้คลิปก็ดีนะคะ เดี๋ยวหนูจะได้พยายามถ่ายกันแนวนี้บ้างนะคะ เพราะว่ามันก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งที่เราอาจจะแบบ นะ ค่อยๆคุยกันนะคะนะลูกค้าหลายคนก็ request แบบนี้บางคนก็ชอบแบบนู้นนะคะเอาโอเค ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ